อะไรต่างๆของเรา แล้วก็จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้น สร้างสิ่งที่ดีกับการดำรงชีวิต นี่คือความเป็นมาของคำว่ารื้อล้นปลดสร้าง พอผมมาเป็นรัฐมนตรีพลังงาน ผมไม่เคยอยู่ในด้านของพลังงานมาก่อน รู้บ้างแต่ไม่รู้ไม่ลึกว่ามันคืออะไร เมื่อก่อนก็ถามเหมือนที่คนอื่นเขาถามว่า ทำไมต้องขายน้ำมันในประเทศไทยเนี่ย ทำไมต้องอ้างอิงราคาสิงคโปร์ ทุกคนก็บอกทำไมต้องอ้างอิงราคาสิงคโปร์ ผมคิดว่าคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ทุกคนควรจะนั่งคิดเหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกับผมในอดีต แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมต้องอ้างอิงสิงคโปร์ ท่านรู้ไหมครับว่าทำไมต้องอ้างอิงสิงคโปร์ เพราะว่าทุกอย่างต้องเริ่มต้นไง ถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นก็ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง ถ้าเราไม่รู้ว่าราคาน้ำมันเริ่มต้นที่ตรงไหน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเก็บภาษียังไง เมื่อเราไม่รู้จะเก็บภาษียังไง เราก็ไม่รู้ว่าราคามันต้องบวกบวกบวกกับอะไร แล้วไปเป็นราคาที่หน้าปั๊มเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ก็เลยไปอ้างอิงราคาสิงคโปร์เพื่อมาเป็นราคาเริ่มต้นเท่านั้นเอง อ้าวแล้วทำไมต้องไปอ้างอิงสิงคโปร์ เพราะไม่เคยรู้ว่าที่เขาผลิตน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยต้นทุนเขาเท่าไหร่ อ้าวทำไมไม่เคยรู้ เพราะเขาไม่ให้บอกเป็นความลับ เออ เป็นไปได้ไหมครับ แต่เป็นไปแล้ว ก็เป็นกันมาแบบนี้แหละครับ จนผมมาเป็นรัฐมนตรี ผมก็คิดว่าไปแบบนี้ไม่ได้ ก็เลยหาช่องทางจนออกประกาศครั้งแรก ให้ผู้ประกอบการค้าน้ำมัน ต้องแจ้งต้นทุนราคาน้ำมันให้ กระทรวงพลังงานได้ทราบ เป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีต้องนับดูกันแล้วกันนะครับ ที่ท่านจ่ายน้ำมันกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาปีหกเจ็ดไม่กี่เดือนนี่เองครับ เพิ่งทราบว่าต้นทุนเขาเป็นยังไง ราคาเขาเป็นยังไง ผมก็จะไม่พูดละเอียดตรงนี้ แต่ทำให้ผม เข้าใจมากขึ้นถึงสิ่งที่ผมคุยกับท่านเลขาธิการพรรควันนี้เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมว่าต้องรื้อทิ้ง ถ้าระบบน้ำมันยังเป็นอยู่แบบนี้ เราจะถูกเอาเปรียบประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะถูกเอาเปรียบ เพราะ เราไม่เคยรู้ต้นทุน แต่ต้องไปอ้างต้นทุนประเทศอื่น นี่เป็นเรื่องที่หนึ่ง ถ้าเราไม่รื้อระบบนี้ เราต้องจ่ายค่าน้ำมันที่แพง โดยที่เราไม่รู้ว่าคืออะไร ที่น้ำมันแพงเพราะว่า เนื้อน้ำมันแพงแท้ๆ หรือว่ามันเป็นแพงเพราะอะไร นะ บางคนก็บอกทำไมที่นู่นถูกที่นี่แพงเท่ากันหมดครับ ยี่สิบกว่าบาทเท่ากันหมดทั่วโลก แม้แต่ในซาอุดีอาระเบีย แต่ที่แต่ละประเทศต่างกันเพราะนโยบายรัฐบาล เก็บภาษี เก็บนู่นเก็บนี่บวกนั่น สี่สิบบาทที่ท่านจ่ายเนี่ยเป็นเนื้อน้ำมันแค่ ยี่สิบ กว่าบาทเท่านั้นเอง ที่เหลือไม่ใช่เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองที่ต้องมานั่งคิด ทำยังไงจะต้องมีรายได้เข้ามา แต่ทำยังไงไม่ให้เป็นภาระกับประชาชน เรื่องที่สาม เขาบอกว่าต้องวางระบบเพื่อให้ตรึงราคาให้กับพี่น้องประชาชน แต่จะตรึงยังไงอ่ะ เพราะว่าถ้าเราบอกขายเท่านี้ เขาก็อ้างว่าเขาขาดทุน ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี่ก็ ห้าสิบเอ็ด ปี ก็เลยเกิดกองทุนน้ำมันขึ้นมา กองทุนน้ำมันเนี่ยเกิดตั้งขึ้นมาแล้วก็เอาเงินจากกองทุนน้ำมันเนี่ย ไปชดเชยให้ผู้ค้าน้ำมัน อย่าง ดีเซล เราบอกวันนี้ตรึงไว้ สามสิบสาม บาท ถ้าเลย สามสิบสาม บาท เขาก็บอกเขาขาดทุน เราบอกให้ได้ให้ขาย สามสิบสาม บาท เพราะฉะนั้นส่วนเกินต้องเอาเงินจากกองทุนเนี่ยไปคืนเขา แต่ว่าทุกวันนี้ระบบก็ผิดอ่ะ เพราะว่าให้บอกให้คืนค่าน้ำมันนะ แต่ว่าไอ้ที่เอามาคิดกันวันนี้ไปคิดราคาที่หน้าปั๊ม ราคาหน้าปั๊มเนี่ยมันคือราคาตั้งแต่เนื้อน้ำมันบวกภาษีบวกอะไรที่ผมบอกไง สรุปแล้วไปชดเชยผสมภาษีคืนเขาหมดเลย เป็นมา ห้าสิบเอ็ด ปี นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเอกเอกอะไรเอกลักษณ์ของประเทศไทย ที่อีกสองปีจะหมดเงื่อนไขนี้ คือกระทรวงพลังงานมีหน้าที่ดูแลน้ำมันให้ถูก เพราะฉะนั้นในอดีตก็เลยคิดว่าน้ำมันแพงพวก น้ำมันอย่างอื่นถูก เช่น เอทานอลเอามาผสมเบนซิน นะ น้ำมันปาล์มเอามาผสมดีเซล ก็จะได้เอาของถูกมาผสมของแพงได้ปริมาณมากขึ้น ก็ผสมอย่างนี้มาครับ ตั้งจนวันนี้ กลายเป็นว่าของเหล่านั้นแพงกว่าน้ำมันสองเท่าตัว ก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้ประเทศไทยมีเนื้อน้ำมันแพงกว่าที่อื่นหนึ่ง เพราะเอาของแพงมาผสม แต่ก็ต้องทำตรงนี้ไปก่อน เพราะว่ามีผลกระทบต่อเกษตรกร เห็นไหมครับว่า ในระบบของ พลังงานเอาเฉพาะน้ำมันก่อนเนี่ย มันถึงเวลาที่ต้องรื้อ แต่ทั้งหมดเนี่ยไม่น่าเชื่อ ประเทศไทยไม่มีสำรองน้ำมันของประเทศนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ ประเทศเราเนี่ย ท่าน ผู้แทนจากกองทัพเรือนั่งอยู่เนี่ย ถามว่าเรือเนี่ยใช้น้ำมันเติมป่ะ อากาศยานใช้น้ำมันเติมไหม เวลาจะเติมต้องไปแวะปั๊มป่ะ มันของหลวงทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ประเทศมันต้องมี น้ำมันสำรองของประเทศ ซึ่งประเทศหลักๆทั่วประเทศทั่วโลกเขามีทั้งนั้น ขั้นต่ำ เก้าสิบ วัน ประเทศไทยใช้น้ำมันวันละร้อยกว่าล้านลิตร แปลว่าต้องมีสำรองน้ำมันประมาณ เก้าพัน ล้านลิตรเป็นขั้นต่ำ เก้าสิบวัน แต่ไม่มี คนบอกมี โอ้ย ท่านรองนายก ท่านรัฐมนตรีพลังงานพูดได้ไงไม่มี มีครับ แต่ที่มีอยู่น่ะ ไม่ใช่ของเรา ของผู้ค้าขายครับ ที่ผมพูดเนี่ย ผมพูดถึงน้ำมันสำรองที่เป็นของรัฐของประเทศของประชาชน ที่เอาไว้ใช้เพื่อประเทศ ไอ้ที่สำรองมีวันนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า วัน แต่เป็นสำรองของปตท.เป็นสำรองของไอ้เนี่ยบางจาก ของอะไรอะ บริษัทโรงกลั่นมีอยู่ไม่กี่บริษัทเนี่ย ไม่ใช่ของเรา แต่ของเราเองไม่มี ตอนแรกผมมาดำรงตำแหน่ง โอ้โห ไปหาน้ำมันถูก ติดต่อนู่นติดต่อนี่ อ้าว สรุปแล้วใครซื้อเนี่ย เราไปหาน้ำมันถูก อ๋อ เดี๋ยวให้ปตท.ไปซื้อ อ้าว เขาก็มาขายแพงอีก ไอเรานึกว่าจะไปซื้อมาเข้าคลังหลวงไม่มี เห็นไหม เนี่ย ระบบแบบนี้มันแค่ปฏิรูปมันไม่พอ และไอ้เงินที่เราจ่ายทุกบาทค่าน้ำมันนะครับ ที่เราจ่ายอยู่เนี่ย ส่วนหนึ่งในนั้นเนี่ย น้ำมันเบนซินเนี่ย สี่บาทกว่านะ แต่น้ำมันเบนซินนะ จ่ายไปเข้ากองทุนน้ำมัน ที่ผมบอกเอามาชดเชย อ้าว แต่ความเป็นมากองทุนน้ำมันเขาบอกว่าไอ้คนจ่ายต้องเป็นผู้ค้าไม่ใช่ประชาชน เออ เขาบอกอย่างนั้น ก็ยังงงอยู่ แล้วทำไมมันมาอยู่ในราคาน้ำมันที่ท่านเติมได้อะ ก็ในเมื่อกฎหมายบอกผู้ค้าเป็นคนจ่าย เห็นไหม อยู่กันมาห้าสิบปีเป็นอย่างน้อยแบบนี้ แค่นี้มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังทำอีกอันหนึ่งสำหรับประเทศคือสร้างคลังน้ำมันสำรองของประเทศ ภาษาอังกฤษเหมือนงานวันนี้เขาเรียก Strategic Petroleum Reserve ก็คือ เอส พี อาร์ เพื่อเป็นระบบสำรองของประเทศ ระบบสำรองของประเทศตัวนี้ ผมจะใช้เพื่อประชาชน อันที่หนึ่งเพื่อเป็นความมั่นคงของประเทศ แต่น้ำมันเนี่ยมันเก็บนานๆมันจะมีอาการบูด เรามีทั้งน้ำมันดิบและน้ำมันสุก ภาษาผู้ค้าน้ำมันเขาเขาเรียกน้ำมันสำเร็จรูปว่าน้ำมันสุก ไอ้ที่เราเรียกเบนซินดีเซลอะไรเขาเรียกน้ำมันสุกนะครับ แต่น้ำมันดิบคือน้ำมันยังไม่ได้เอามากลั่น ทั้งหมดเนี่ยเก็บไว้นานก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นผมสิ่งที่จะรื้อทิ้งก็คือเรื่องกองทุนน้ำมัน ผมจะเปลี่ยนจากเก็บเงินมาเป็นเก็บน้ำมัน สมมุติว่าอย่างวันนี้ที่ผมบอกว่าลิตรละสี่สิบกว่าบาทเนี่ยเป็นค่ากองทุนน้ำมันสี่บาทกว่านะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้น้ำมันเข้ากองทุนน้ำมันของประเทศวันละสิบกว่าล้านลิตร เดือนหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ร้อย ล้านลิตร เพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็จะมีเงินมีน้ำมันแทนเงินเข้ากับกองทุนน้ำมัน ปีหนึ่ง สามสี่พันล้านลิตร เป็นทรัพย์สินของประเทศ เปลี่ยนกองทุนจากหนี้เป็นทรัพย์สิน แล้วก็เอาน้ำมันตัวนี้มา balance ชดเชยคืนกับราคาถ้าขาดทุนที่ราคาที่รัฐบาลกำหนดแทน ตรงนี้ก็จะทำให้คนไทยหลุดพ้นจากเรื่องราคาพลังงานที่ต้องขึ้นกับตลาดโลก ผมพูดสั้นๆเพราะมีเวลาน้อย เดี๋ยวรอกฎหมายผมออก